เอ๊ะ ไหนเหลิมไหนอาจ เอ๊ะ ไหนผัวฉันคนไหน เหลิม เฮ้า โอ้ยกะจักแม่นใส่สุดสีคือกัน บ่ย่านคอยหลงติ หันหน้ามาจำได้อยู่ คันสิบอกว่าเบิ่งจากข้างหลังอั่นหูกับเติงๆคือกัน เราต้องเฮ็ดตา เราต้องเฮ็ดตาสวยๆขึ้นจันอาด เฮ็ดตาสวยก็เราดู
อันนี้ไม่ได้เฮ็ดนะครับ มันสวนธรรมชาติครับผม
เฮ็ดดังปึ้ง
นั่นเห็นบ่
นั่น
นั่นบ่ว่าดีเห็นบ่
ไม่อยาก
เดี๋ยวสักวันสวรรค์จะลงโทษ
โอ้ยเนาะ
วันจะเริ่มเถิด
เฮ็ดเสียงคือกันเด้อ
ว่าดีอีกจังหวัด
<laughs> ปะกุซัง เออละแล้วพี่น้อง7 โมงเช้ามีอยู่จริง ไม่หยัง
ผู้จัดการนะ
ตั้งสีอำมหิต
ผู้จัดการขึ้นหนานี้เดี๋ยวผู้จัดการ
ป้าเตยละ7 โมงเช้ามีอยู่จริง ข่อยคือมีเหนียงวะ
มันอ้วน
ตกมามื้อนี้ข่อยคือมีเหนียง
7 โมง
อ้าว ปวด เจ้าอย่ามาบูบี้ข่อยจานอา ไปพี่น้องเดินทางต่อเข้าไปใส่ต่อก่อนลืมทำกันบ้าน
เขาใส่สูทสีเดียวกัน
จังว่าข่อยจังว่าได้ลงหั่นนะ
บ้านฮัก LA นะ
โอ้ย
บ้านนั้นยังก่อน
อวสาน
LA
อวสาน LA
LA ที่แปลว่า
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด บ้านฮักร้อยเอ็ด
สีสุด
เข้าไปล่ำใส่ต่อก่อน
สมใจมาก
อาจสามารถเด้อพี่น้องอาจสามารถ
ปักปั๊มให้หมู่เป็นที่พ่อจะของมุ่งเน้นแล้วก็ว่าจะมุ่ง
ปวด
บอบ่แม่นคือเรื่องจริง
ปวด เฮ้ย
ยับย่างไปครับ
มันก็ใส่สูทสีเดียวกันอ้างแต่ว่า แม่
เร็ว
อ้างแต่ว่าเป็นดูโอ เอาขึ้นไปแล้วนั่น
โอ้ยเขาตัดสีอะไรเงี้ย
โอ้ละหันพระ
ตัดน้ำเขาเนาะ
ถือกระเป๋าหน่อยไปแล้ว
ปกติตัด
ไปไปไป
โอ้ยหนู
ไปไป
สีเงินเอาสีชมพูมาใส่ก่อนหนู
สีชมพูมาหมดแล้วนี่ล่ะกันเลย
ให้ถามแน่สุดหลายๆออกจากฉาก
ฉากเดียว
เบิดขึ้น
ฉาก8ปี8ปังปัง
มือก็ไม่ได้
โอ้ยเนาะ เอามือก็บ่ได้ออก
ถ้าล้างมือก็บ่ได้ออกพี่น้อง
เป็นตาหนาย
ติดปากเหลือมากกับปากแน่นมากเลยเด้อ
เซ็ตก่อยแล้วเนาะ ป้าพี่น้อยป้า
ไปผ้าไปผ้า
พี่น้องป้าพี่น้องป้าเดินทางจ้า
จองบักข้าว
ร้อยเอ็ดอาสามารถไอล่าหันพระพอดี โอ้อันนี้ส่งผลบุญ ส่งถึง แอปเปิลสาลี่แล้วก็ส้มมาถึงวัญญพร ให้เดินทางตลอดปลอดภัยทุกคนทุกท่านทุกคันนะคะ พอกันอยู่อาจสามารถละเอียดเมื่อแรงเด้อจ้า